สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาเว้าความฝันพี่หนึ่งครับ พี่หนึ่งฮู้จักกันกับบ่าวหน่องมาค่อนข้างจะนานแล้วครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยได้เว้าความฝันสู่ฟังดอก เพิ่นว่างวดว่าหั่นก็ถืกเลขนำไอ้ไข่ 29 เพิ่นว่า 26 ถืกเลขนำไอ้ไข่ 26 งวดนี้ครับ เพิ่นก็เลยบอกว่ามีความฝันอยากมาเว้าสู่ฟัง ความฝันมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ย้ำนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับ พี่เล็ก เอ้ย พี่เล็ก <laughs> พี่หนึ่งเพิ่นฝัน เพิ่นฝันมาได้สองคืนละเพิ่นว่า ฝันมาได้สองคืนละ เพิ่นก็เพิ่งมาเจอกันกับบ่าวหน่อง เพิ่นบอกว่า โอ้ย ฝันเป็นตาย้านแฮงเด้บ่าวหน่อง เพิ่นว่า ฝันเป็นตาย้านแฮง อันนี้บ่าวหน่องเลยว่า เป็นตาย้านแนวใด โอ้ย เอื้อยฝันว่าได้หามศพหมู่นั่น เอาศพหมู่นั่นใส่โลง เพิ่นว่า ฝันว่าหมู่ตาย เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ฝันว่าหมู่ตาย แล้วก็เอาหมู่นั่นใส่โลง แต่ว่าตายจนอืดแล้วเด้ เพิ่นว่า ตายจนอืดจนเหม็นแล้ว เพิ่นว่า เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพราะว่านี่ เอื้อยไปเห็น เอื้อยก็เลยอิหยังล่ะ ประมาณว่าไปเห็นศพแล้วก็ไปซอยเขาเจ้าจั่งซี้นะ เพิ่นก็ว่า หมู่เอ้ย จั่งใดจั่งมาตายไวตายว่าแท้ว่าซั่น บัดนี้เพิ่นก็เลยไปซอยเขาเจ้านั่น เอาศพนั่นไปใส่ในโลง บัดนี้พอบัดกำลังสิหาม กำลังสิหามหมู่ขึ้น เพิ่นไปจับแขนจั่งซี้นะ เพิ่นไปจับแขนหมู่ แล้วก็กำลังสิเอาขึ้นใส่โลง บัดนี้น้ำเหลือง น้ำเหลืองน้ำหนองนั่น มันแตก เพิ่นว่า โตหมู่นั่น มันแตกออก น้ำเหลืองน้ำหนอง น้ำหนองอันเต็มเอื้อยเบิด เพิ่นว่า แต่ว่าสิเหม็นก็บ่เหม็น สิบ่มีกลิ่นก็บ่แม่น เพิ่นว่า แต่ว่ากลิ่นมันตุๆ เพิ่นว่าซี้นะ โอ้ย ห่ามึงเอ้ย <laughs> เพิ่นโทษนะครับ เพิ่นเว้านะ อุทานมา เปื้อนเบิด เพิ่นว่า จะแม่นเฮ็ดบาปกูแท้เนาะสู เพิ่นว่า เพิ่นบอกหมู่เพิ่นนะ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เอ้า จั่งใดได้ซอยก็ซอยไปเลยว่าซั่น เปื้อนซ่างมัน เพิ่นว่า พอบัดนี้เพิ่นก็เลยเอาหมู่เพิ่นน่ะใส่ในโลงไว้ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า กะซั่นเฮาไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเด้อหมู่ เพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยตื่น เพิ่นก็เลยไปเว้าให้หมู่เพิ่นฟัง ผู้ที่เพิ่นฝันเห็นนั่นล่ะนะ บัดนี้ว่า ห้วย บ่แม่นถ้าเฮาสิมีโชคบ่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็ว่าก็บ่ฮู้แล้วว่าซั่น แต่ว่าเลขที่เพิ่นว่าเห็นเป็นคนตาย เพิ่นเขียนให้เลยเด้นี่ อันนี้เพิ่นเขียนให้บ่าวหน่องเด้อ เลขสามโต บ่ฮู้ว่าเพิ่นแปลแบบใด แต่ว่าเพิ่นเขียนให้ ก็คือ 504 509 อันนี้เพิ่นเขียนให้เด้ 504 509 แล้วเพิ่นว่าแตกสองตัวเอาเด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ให้แตกสองตัวเอา บ่าวหน่องก็บ่ฮู้เด้ว่า ความหมายมันแปลมาจากในฝันบ่ หรือว่าจั่งใด แต่ว่าบ่าวหน่องก็ยังบ่ทันได้ถามดอกว่าแปลฝันเป็นจั่งใด เพิ่นก็ยื่นตัวเลขให้ เพิ่นก็ให้มา 504 กับ 509 เพิ่นว่าแตกสองตัวออกนำ เพิ่นว่า อายุคนฝันกับอายุหมู่นั่นส่ำกันครับ 48 ปี 48 ปี ลองเบิ่งครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่ง บ่าวหน่องก็บ่ทันได้ถามฮอดตัวเลข เพิ่นก็ยื่นเลขให้ก็คือ 504 กับ 509 อ้าว เพิ่นว่าฝันเห็นหมู่ตาย แล้วก็เอาหมู่นั่นไปใส่ในโลง น้ำเหลืองน้ำหนองแตกใส่ เต็มแขนเต็มโต เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยไปเว้าสู่หมู่เพิ่นฟังหั้นนะ เพิ่นก็ว่า บ่แม่นแต่เฮาสิมีโชคบ่ เพิ่นว่า เอ้า ก็บ่ฮู้เด้อครับเด้อ อันนี้ให้พิจารณาเอา เพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็เอามาเว้าตามที่เพิ่นว่านั่นล่ะ แต่จักสิแม่นบ่แม่น จักสิถืกบ่ถืก อันนี้บ่ฮู้เด้อครับเด้อ บ่มีผู้ใดบอกได้ บ่มีผู้ใดกำหนดได้ แต่ว่าเพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็เอามาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ฟัง ได้เห็นกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ งวดนี้วันที่ 1 เมษา 67 เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่ากับพี่หนึ่งเนาะครับเนาะ งวดนี้มักบ่มักให้พิจารณาเด้อครับเด้อ เลขของเพิ่น 504 กับ 509 อ่ะ ลองเบิ่ง ลองคิดพิจารณาเอา บ่แน่เด้อครับ บ่าวหน่องยังคิดอยู่เด้ว่าเลขงวดที่แล้ว ที่เขาให้มาต่างๆ นานานั่น บ่าวหน่องย้านมันมางวดนี้แหม บ่ฮู้คือกัน ย้านเลขเก่าที่เขาให้ไว้งวดที่แล้ว มันมางวดนี้ คิดคือบ่าวหน่องบ่ บ่าวหน่องคิดแบบนี้เด้ แต่ก็บ่แน่เด้เนาะ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด เลขเก่าที่เคยออกก็อาจสิออกมาอีกก็ได้ แม่นบ่ล่ะ แต่ก็ลอง คันผู้ใดยังมักเลขเก่าอยู่ งวดที่แล้วก็ซื้อติดๆ ไว้แหน่ก็ได้เนาะครับเนาะ เพื่อเฮาได้มีโชคไปนำกัน ฟังเลขใหม่ไปนำ แล้วก็ถ้าผู้ใดมักเลขเก่า หรือผู้ใดเคยซื้อเลขไว้ตั้งแต่งวดที่แล้วยังตามอยู่ ก็ตามไว้เนาะครับเนาะ ซื้อไว้ เพื่อเฮาได้มีโชค เพื่อเฮาได้ อิหยังล่ะ บ่าวหน่องก็บอกบ่ถืกคือกัน แต่ว่าคำว่าเลขตัวเก่ามันอาจสิกลับมาอีก ก็เป็นไปได้ งวดที่แล้วมันออกหยังก็ 626 แม่นบ่ 626 กับ 78 เลข 78 นี่ออกยากอยู่เด้เนาะ ออกยากอยู่เด้ เลข 78 แต่ว่า 26 นี่ก็ยังพอฟังอยู่ บ่แน่เด้ งวดนี้จักสิมี 6 บ่ หรือจักสิมี 9 บ่ อันนี้ก็บอกบ่ได้ หรืองวดนี้อาจสิมี 0 บ่ อาจสิมี 0 ก็เป็นไปได้เด้นะครับเนาะ เลขของพี่หนึ่งก็งามเด้ ถ้าแตกออกนะ 04 05 09 54 59 แตกออกสองตัวก็ได้คือกัน งามคือกันนะ ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขฝันพี่หนึ่งครับ ฝันว่าเอาศพหมู่ใส่โลง น้ำหนองแตกเต็มตัว แล้วก็เลขเพิ่นเขียนให้มาก็คือ 504 กับ 509 บ่ทันได้ถามฮอดเลข บ่ทันได้ถามฮอดเลข เพิ่นก็ยื่นเลขให้เลย เพิ่นก็คือสิว่าบ่ต้องถามยากแล้วมั้ง บ่าวหน่องก็คือสิเป็นแบบนั้นล่ะ เพิ่นก็เอาเลขให้โลด จั่งใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน งวดนี้เลขสิออกตัวใด บ่มีผู้ใดกำหนดได้ครับ อยู่ที่โชคและดวงล้วนๆ อยู่ที่โชคและดวงล้วนๆ แล้วก็เลขผู้ใดมัก ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ให้มีรางวัลนะครับเนาะ ผู้ใดมักเลขตัวใด ผู้ใดมีความฝันอีหยัง เอามาเว้าสู่บ่าวหน่องฟัง เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอามาเว้าสู่เอฟซีฟังอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ บ่าวหน่องสิเอามาเว้าลงช่องนี่ล่ะ เอามาเว้าลงช่อง ให้คนได้เห็น ให้คนได้ฟัง ให้คนได้รับรู้ว่าเฮามีเลขเด็ดๆ มาฝากกันนะครับเนาะ จั่งใดก็คอยติดตาม บางคนก็ถามมาหลายคนอยู่ดอก บ่แม่นบางคนดอก หลายคนก็ว่าสิขอไอ้ไข่มื้อใด ขอปู่สรวงมื้อใดว่าซั่น อ้าว ก็เดี๋ยวใจเย็นๆ เดี๋ยวบ่าวหน่องว่างมื้อใด เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิขอ เพราะว่าบ่าวหน่องยังบ่ทันได้ไปซื้อรถ อันรถดำมาให้เพิ่นอยู่ บอกเพิ่นไว้ว่าสิซื้อรถดำมาให้เพิ่น รถดำใหญ่นะ ก็บ่ถึงกับใหญ่แฮงดอก ก็เอาใหญ่กว่าที่เคยซื้อมา เพื่อเพิ่นอยากได้คันใหญ่นะครับเนาะ จั่งใดงวดนี้วันที่ 1 เมษา 67 เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน อากาศก็เริ่มค่ำแล้วครับ เวลาก็เริ่มค่ำไปเรื่อย อากาศก็เริ่มเย็นไปเรื่อย ตอนกลางวันนั่นฮ้อนๆ แต่ตอนเย็นมาอากาศเริ่มเย็นสบาย จั่งใดก็ขอทุกคนจงโชคดี ถูกหวยไปด้วยกัน สวัสดีครับ